One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีมังกรและราศีกุมนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงานให้กับราศีมังกรและราศีกุม ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะว่าการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่คาดหวังประสบความสำเร็จไหมเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเดี๋ยวจิ๊บจะดูดวงให้กับราศีมังกรก่อน ค่อยดูดวงให้กับราศีกุมนะคะ ในคลิปนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูดวงกันเลยนะคะสำหรับราศีมังกร มาดูกันว่าราศีมังกรเป้าหมายในชีวิตการทำงานในเดือนมิถุนายนเนี่ยประสบความสำเร็จดีหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับราศีมังกรเป้าหมายของคุณนะคุณรู้สึกโดดเดี่ยวหน่อยนะ คุณเหมือนต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวคุณรู้สึกว่ามายืนจุดนี้แล้วมันช่างโดดเดี่ยว ต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองเท่านั้น แล้วก็ยังสู้ยังไฟท์ยังพยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป และตัวคุณเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ เหมือนใช้เวลาไปกับสิ่งอื่นมากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องงานเป็นลักษณะของการโดดเดี่ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยคุณ ดูเหมือนว่าคุณจะให้เวลากับสิ่งอื่น งานอื่นๆมากกว่างานหลัก อืม เรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ งานของคุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาทำแทน หรือมีเพื่อนมีมิตรภาพดีๆ ที่เข้ามาทำงานให้กับคุณ และในบางครั้งคุณเองก็ไปทำงานแทนคนอื่น ไอ้สิ่งที่ทำแทนนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากไปทำตรงนั้นมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ากลางๆนะสำหรับราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนะคะ ค่อนข้างจะสู้ด้วยงาน สู้เพื่องานของตัวเองนะคะ ทุกอย่างเพื่อให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ถึงแม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวบ้างในเดือนนี้ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับงานเต็มที่ คุณไปสนใจงานอื่นๆ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือดีมากเลยค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับงานนะคะ ทำให้งานผ่านไปได้ด้วยดี มีบางอย่างไม่พอใจเกี่ยวกับงานเหมือนกัน เพราะไพ่ใบนี้แปลว่าทำงานแทนคนอื่น หรือมีเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในเดือนมิถุนายนนะคะ ถือว่ากลางๆปัญหาก็ไม่ใหญ่ การประสบความสำเร็จก็ไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ใช้ชีวิตการทำงานแบบเรื่อยๆนะคะ ในเดือนมิถุนายนสำหรับราศีมังกรค่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าเพื่อนร่วมงานของราศีมังกรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ สำหรับราศีมังกรนะ ไพ่บอกว่าเพื่อนร่วมงานถือว่าโอเคนะคะ เพื่อนร่วมงานแสดงความยินดียินดีด้วยกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต รู้สึกว่าคุณน่ะมีประสบการณ์ในการทำงานที่ดี เหมือนคุณมาอยู่จุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วทุกคนก็ร่วมยินดีไปกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเองรู้สึกน้อยใจ เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานต่างๆ คุณรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไปเองในความสัมพันธ์อะว่าความสัมพันธ์มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนต้องห่างกันไป ต้องจากกันไป ต้องไปอยู่กันคนละที่ ต้องทิ้งสิ่งที่อยากจะทำไปทำอย่างอื่นแทน อารมณ์ประมาณนี้ คุณรู้สึกคิดมากในความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามีคู่แข่งเยอะ มีคนที่ไม่ค่อยจะคิดดีกับคุณเท่าไหร่ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณเองนะ เพราะว่าไพ่อยู่ใกล้ๆคุณเลย เพราะว่าโดยรวมแล้วจริงๆทุกคนร่วมยินดีกับคุณนะ เออแต่ราศีมังกรเองกดดันตัวเองนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีคู่แข่ง ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น เหมือนก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม แล้วก็คิดมากกว่าเดิม จริงๆแล้วเหมือนคุณเพิ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าคุณกลับรู้สึกโหยหาตำแหน่งเดิม สิ่งเดิมที่เคยทำมากกว่า ที่จะไปทำสิ่งใหม่อีกอะเออ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกคิดมาก ทั้งๆที่ทุกคนร่วมยินดี อารมณ์มันประมาณนี้นะคะสำหรับราศีมังกรอะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนร่วมงานเขาค่อนข้างจะยินดีกับคุณนะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าได้สูญเสียเพื่อน <laughs> ได้สูญเสียคนหรือบรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศที่เคยดีๆ คุณก็เลยคิดมากแล้วก็กดดันตัวเองเท่านั้นเองนะคะสำหรับราศีมังกร งั้นมาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีมังกรในเดือนมิถุนายนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้าง ถึงจะเป็นเรื่องดีๆขึ้นมาได้นะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณควรทำอะไรปรึกษาเพื่อนร่วมงาน ปรึกษาหัวหน้า ปรึกษาหลายๆคนเกี่ยวกับการทำงาน ปรึกษาผู้ร่วมงานทุกคน แล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นการทำงานที่ดี ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนไม่หวังดีกับคุณ มีคู่แข่งเยอะ ธุรกิจต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเยอะขึ้น หรืองานต้องใช้ความเด็ดเดี่ยว เพราะมันมีคู่แข่งที่แอบแฝงอยู่ ถึงคุณจะรู้สึกแบบนั้นก็ตาม ไพ่บอกว่าให้คุณคิดถึงเรื่องงานเอาไว้ ให้คุณคิดถึงเรื่องงานมากกว่าสิ่งอื่น ให้เอาเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่ แล้วมันจะดีสำหรับการทำงานของคุณ ให้สนใจเรื่องการทำงานเป็นหลักนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนนะ แล้วก็ให้ปรึกษากันในเรื่องของการทำงาน แล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับราศีมังกรในเดือนมิถุนายนค่ะ สำหรับราศีกุมนะคะ มาดูกันว่าการงานของราศีกุมประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาราศีกุมมาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะคะว่างานของราศีกุมในเดือนมิถุนายนจะประสบความสำเร็จไหมแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป้าหมายของคุณที่วางไว้จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะสำหรับราศีกุม ไพ่บอกว่าตัวคุณเองรู้สึกว่างานเนี้ยคุณเต็มที่กับมันมาก คุณรู้สึกลุยกับงาน รู้สึกว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในงานงานนี้ แล้วก็ให้ความจริงใจกับงาน แล้วก็คิดว่าเป้าหมายของคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ที่น่าเสียดายก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานทำให้คุณรู้สึกว่าน่าเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำงาน คุณรู้สึกว่า มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน เพราะว่าลูกค้าเยอะ คู่แข่งเยอะเช่นกัน คู่แข่งเยอะ คนที่คอยขัดแข้งขัดขาก็เยอะ คนที่คอยขัดแย้งกันก็เยอะ คู่ค้า คู่ขาย คู่แข่งคือเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีบางเรื่องที่ผิดหวังแหละ เพราะมันมีคู่แข่งเยอะ แล้วแถมเพื่อนร่วมงานยังไม่ค่อยสนับสนุน ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อเกี่ยวกับการทำงานนะคะ คุณไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นักนะคะ ถ้าใครเพิ่งได้งานใหม่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสวัสดิการต่างๆเกี่ยวกับงานใหม่เนี่ยไม่ค่อยเป็นที่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ ประมาณนั้นภาพรวมนะในความสัมพันธ์ในเรื่องของสวัสดิการไม่ค่อยถูกใจแต่ตัวคุณเองตั้งเป้าหมายในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในครั้งนี้ไว้สูงมากประมาณนี้ แต่ถามถึงผลนะผลถือว่าค่อนข้างดีแม้จะมีคู่แข่งเยอะ แต่กลายเป็นว่าลูกค้าเห็นผลงาน เพราะฉะนั้นการทำงานของคุณนะถึงแม้มันจะมีปัญหาและอุปสรรค แต่ทุกคนที่ทำงานกับคุณนะเขาจะเห็นว่าคุณทำงานได้ แม้มันจะมีอุปสรรคแค่ไหนคุณกลับทำงานให้ลูกค้าพอใจ แล้วก็มีคนมาใช้บริการคุณเรื่อยๆ ถ้าเป็นลักษณะของพนักงานบริษัทหรือทำงานประจำนะคะ มันก็จะบ่งบอกว่าคุณสามารถทำงานได้เรื่อยๆ แม้จะมีข้อจำกัด แม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองดีแล้วค่ะ เข้มแข็งไว้คุณรู้สึกมีความสุขแล้วก็จริงใจกับการทำงานของคุณมาก แม้สภาพแวดล้อมจะไม่เอื้ออำนวยก็ตามนะสำหรับราศีกุมในเดือนมิถุนายนนะคะ ประสบความสำเร็จทั้งๆที่อุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ คู่แข่งเยอะ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อย support นะคะ แล้วก็มีความขัดแย้งด้วยประมาณนี้นะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยนะคะ เป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะ อ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าอืมแล้วเพื่อนร่วมงานจริงๆ หรือคนที่ติดต่อประสานงานกับคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคนที่แวดล้อมกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของงานนะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถือว่ากลางๆ สามารถทำงานด้วยกันไปได้เรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วมีเรื่องผิดหวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานอยู่เหมือนกัน ดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจกัน หรือว่ามีการตำหนิ มีการที่ไม่ให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน หรือมีการตำหนิ มีการที่ไม่ไม่ ไม่เชื่อมือประมาณเนี้ยเออไม่เห็นหัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเกิดขึ้นเออเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่าผิดหวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าในความสัมพันธ์ไม่ทำอะไรกันนะเฉยๆนิ่งๆการทำงานของคุณมันค่อนข้างประสบความสำเร็จอยู่แล้วเขาก็เลยต้องนิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์แต่แน่นอนมีโอกาสเมื่อไหร่เขาจะตำหนิคุณคุณรู้สึกผิดหวังรู้สึกถูกตำหนิ รู้สึกกะโดนกล่าวโทษคุณก็เลยรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือคนที่มาร่วมงานในบางกลุ่มนะแต่ว่าคนเก่าๆที่เคยทำงานด้วยจะถือว่าดีมากร่วมมือกันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไปเรื่อยๆคุณรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์กันไปอารมณ์ประมาณนี้นะคะมีเอาเป็นว่าในเดือนนี้ ถ้าคนเก่าๆลูกค้าเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าๆถือว่าความสัมพันธ์ดีไปได้เรื่อยๆคุยกันได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จดีในเรื่องของความสัมพันธ์ทำงาน support กันได้เรื่อยๆแต่กับบางคนนะบางคนคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่พอใจรู้สึกว่าเขามองไม่เห็นหัวเรารู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติเราอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงานหรือคนที่ประสานงานกันนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีกุมเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการงานในเดือนมิถุนายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ให้คุณแสดงความร่วมมือกับทุกๆคนดีๆคุณควรให้ความร่วมมือกับทุกๆฝ่ายทุกๆคนแล้วความร่วมมือมันจะกลับมาหาคุณมันจะทำให้เกิดการเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือปรับความเข้าใจกันหรือเริ่มมองกันในแง่ดีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากตัวเองค่ะมีไพ่ตัวตนเป็นสามถ้วยแปลว่าให้ความร่วมมือไพ่แนะนำว่าคุณควรให้ความร่วมมือกับทุกๆคนไม่ว่าเขาจะดีกับเราหรือไม่ดีกับเราหรือกลั่นแกล้งเราหรืออะไรก็ตามแล้วมันจะเป็นบ่อกเกิดของการที่ค่อยๆเริ่มรู้สึกดีถ้อยทีถ้อยอาศัยและปรับความเข้าใจกันได้นะถึงแม้ความสัมพันธ์ในบางครั้งบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกเหมือนจะแบบ อ่ารู้สึกเหมือนตำหนิกันอ่ารู้สึกเหมือนอยากจะให้อีกฝ่ายนึงออกหรือมันอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ในความสัมพันธ์กับบางคนแต่ไพ่แนะนำแบบนี้ให้ความร่วมมือกับเขาไปแม้มันจะมีความรู้สึกไม่ดีก็ตามนะคะแล้วก็พยายามโฟกัสให้ถูกจุดพยายามสนใจให้ถูก ถูกที่ถูกทางอ่ะเออให้ให้เวลากับสิ่งที่ควรให้ ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วมันจะดีเองเรื่องของความขัดแย้งต่างๆมันจะเบาบางลงเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าราศีกุมจะมีเกณฑ์ของความขัดแย้งขึ้นเยอะมากตั้งแต่ไพ่ชุดแรกในเรื่องของการงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำว่าให้คุณโฟกัสให้ถูกจุดด้วยอะไรสำคัญควรให้ความสำคัญก็ให้ความสำคัญซะอะไรไม่ควรให้ความสำคัญก็เบาลงหน่อยประมาณนี้มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็เรื่องของความร่วมมือนะคะไพ่บอกว่า ช่วยให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย ไม่ว่าเขาจะดีกับคุณหรือไม่ดีกับคุณก็ตาม แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้คำแนะนำของไพ่ดูเหมือนราศีกุมนะ การทำงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่ว่าเรื่องของความขัดแย้งค่อนข้างเยอะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เรื่องของการอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ค่อยได้ในเดือนมิถุนายน แต่ว่าคุณเก่งมาก คุณสามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปได้จนกระทั่งประสบความสำเร็จในการงานในเดือนนี้นะคะอ่ะโอเค ขอให้ปัญหาอุปสรรคหายไปให้หมดนะคะ จะได้คลี่คลายแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณมากๆทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ